ดอกอัญชันทุกคนออกเยอะเลยไม่ใช่บ้านเรานะ บ้านพ่อออส แต่เราจะแอบเก็บไป สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พี่กาแฟ แอบมาบ้านพ่อออสแล้วก็ โดนพี่เขารังแก <laughs> พี่นินรังแก อันนี้เป็นบ้านของพี่นิน พี่ถุงเงินและพี่ถุงทองน้องแมวแล้วก็พี่ริชาร์ดน้องหมา อยู่ติดบ้านเราบ้านพี่ชาย มาช่วยพี่กาแฟ ก็เลยเด็ด อัญชันไปด้วยค่ะ เต็มกำมือเลยทุกคนได้หนอนมาด้วยดุกดุยนี่กลับบ้านเราละเหลือติดกัน ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ ดูพี่ถุงเงินริชาร์ดริชาร์ดออกมาได้ไงครับ ครับ พี่ถุงทองวิ่งจวดจวดพี่นินทำน้องแล้วหนีไปไหนไม่รู้ โอ้กลับมาหาลูกสาวพี่กาแฟ ลงมาอยู่ในบ้าน ลืมสวัสดีค่ะทุกคนพี่กาแฟสวัสดีค่ะก่อนแม่ก็ยังไม่สวัสดีเลย สอนไว้แม่สอนไว้ใช่ไหมคะโดนพี่รังแกให้วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านมากลัวเลย อ่ะ หน้าตาตื่นเลยงั้นอยู่ในบ้านต่อนะคะ แม่ลงไปทำกาแฟกันเอาอัญชันไปทำเมนูกาแฟกันอุ้ยแม่ต้มน้ำไว้เดี๋ยวเอาไปใส่อัญชันเนาะ เดือดแล้วเดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนนะคะ โอ้ยเกาะอยู่เลยทำไงกับลูกสาวเนี่ย น้ำเดือดแล้วเอาไปแก้วเล็กดีกว่า เปิดประตูให้ก็ยังไม่กล้าออกไปนะ ไม่กลัวเหรอคะ อยู่นี่นะเดี๋ยวแม่เปิดประตูไว้ถ้าจะลงไปก็ลงไปนะแม่อยู่ไม่ต้องกลัวนะคะ แน่นแน่นไม่ตามลงมาเลยล้างเสร็จก็แช่ไปเลยค่ะ แต่ว่ามันเยอะเกิน เราแบ่งไว้พรุ่งนี้ไหมในต้นก็อีกเยอะเนาะยังจะแบ่งตรงนี้ไปอีกเนาะ มีเวลามาแบ่งดอกดิเนี่ยที่ใส่ไป ไม่หมดนะเหลือเยอะออกสีแล้วอะ ทิ้งไว้อีกนิดนึงให้เข้มเราไปทำกาแฟกันลืมเลย เร็วเร็วเร็วทุกคนลูกสาวไม่มานี่ บดเครื่องสิคะ เอ้า ได้ยินเสียงกระดิ่ง เหมือนเด็กตามมา มาจริงๆด้วยโอ้ ตกใจ เสียงบดกาแฟ มาเล่นกับพี่อีกแล้ว ใครจะทำกาแฟให้เราไหมเนาะเรามาเล่นกับเด็กนี่ หลับตาพิมพ์เลย <laughs> เอางับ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 อยากมีเพื่อนเล่นเล่นกับเด็กเพลินอีกแล้ว หอมกาแฟสงบเงียบแล้วด้วยโอ้โห เนี่ยระมุนมีคนต้มให้เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนอันนี้ก็ไม่ยอมไปไหนเนี่ยจะได้กินกาแฟไหมวันเนี้ย ว้าวหอมกาแฟไปทำกาแฟต่อกันนะ นี่วันก่อนนี่กินเลมอนโซดาใช่ไหม วันนี้ก็จะเอามาทำเมนูด้วยกัน ก็จะเป็นเมนูกาแฟอะไรดี นี่แอบใส่น้ำแข็งไว้ในนี้นะ <laughs> ให้เขาเย็นๆแล้วนี่ก็มีน้ำแข็งมาเรียบร้อย เมนูของเราวันนี้ก็จะชื่อว่า กาแฟอัญชันเลม่อนโซดาค่ะทุกคน เราจะเริ่มเทจากอะไรกันก่อนดีทุกคน อุ้ยเดี๋ยวก่อนเริ่มให้ดู สีเขาออกจะหมดแล้วแบบเนี้ย <laughs> ขาวๆเกือบหมดเลย ได้น้ำเข้มเลย น้ำที่เขาหยดก็แบบเข้มเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นนี่จะใส่นี่เลมอนโซดาก่อน 150 แล้วก็จะราด อัญชัน <laughs> อัญชัน เจอเนี่ยสีน้ำเงิน เจอกับเลมอนหรือมะนาวความเปรี้ยวก็จะกลายเป็นสีม่วงค่ะทุกคน โอ้โห ว้าวสวยงาม เติมน้ำแข็งแล้วก็จะใส่กาแฟแล้วนะ เห็นไหมอ่ะ สวยมากเลย ละที่ของกาแฟเราจะเหลือเท่าไหร่ นี่ก็แอบกินไปนะ อุ้ยกาแฟก็สุดจะหอม อุ้ยได้อยู่นะแทรกซึมไปเยอะด้วย แป๊บๆ ขอแอบเติมอัญชันอีกจะออกสีไหมเนาะนั่น ได้จ้าทุกคนถ่ายรูปก่อน ไม่ค่อยออกสีแล้วก็แต่งดอกไปซะเลย นี่สำเร็จและสวยงามค่ะ กาแฟอัญชันเลมอนโซดาของนี้ ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน ลองแล้วนะ เอาดอกออกก่อนเนาะ <laughs> นี่จะคนให้เข้ากันก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าไปข้างล่างก็จะเจอเลมอนโซดาเต็มๆอุ้ยคนแล้วสีสวย หอมกาแฟนะ ก็ยังมีความซ่าอยู่แล้วก็ เย็นสดชื่น หอมเลมอนอะหอมเลมอนตามมาเลยนะ แต่กลบกลิ่นอัญชัน อัญชันไม่มีกลิ่นเลย ที่แน่ๆ ไม่เหลือความเปรี้ยวเลยจ้า มาเจอกาแฟ เลมอนมาเจอกาแฟ ก็จะหวานหวานซ่าๆนะ เพราะมีโซดาสดชื่นมากๆเลยทุกคนที่ชอบเมนูเย็นอยู่แล้ว เกลี้ยงเลย สีสวยดีเนาะอัญชันเดี๋ยวพรุ่งนี้มีต่ออีกเมนูหนึ่งค่ะ